มาจ้าทุกคน นี่จ้ะ บุ๋มจะพาทุกคนไปดูไก่นะคะ นี่เด้อค่ะ มันก็สิรกๆ แน่ เพราะว่าบุ๋มกำลังรื้อ อันนี้ก็เป็นกรงไก่ที่บุ๋มได้ถ่ายคลิปไก่ให้ทุกคนเบิ่งนะคะ นี่ค่ะ เขาก็ได้ทำงานให้บุ๋มแล้วเด้อค่ะ เกลี่ยแบบขี้ม้าที่บุ๋มไปขนมาจนแบบละเอียดเลยจ้ะ นี่ค่ะ อันนี้บุ๋มก็สิได้ลงผักเด้อค่ะ จัดไว้ก็คือจะลงผัก นี่ค่ะ ก็คือจะลงต้นกล้าแล้วจะรื้อของออกนะคะทุกคน ก็คือจะรื้อรั้วไก่ออก เหลือไว้แต่ลวดเส้นนี้เด้อค่ะ เพราะว่าบุ๋มจะทำอุโมงค์ อุโมงค์ยาวไปถึงข้างหลังเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน ก็สิประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็คือบุ๋มจะใส่อุโมงค์ คือจั่งแบบ คือจั่งเฮ็ดไว้ข้างหลังนี่ค่ะ ไว้ถ้าปลูกฟักทอง แล้วก็ฟักแม้วนะคะ อันนี้บุ๋มก็ได้รื้อออกเพราะว่าเขาป่วยนะคะ มะยมฝรั่งนี่ค่ะ ก็เอาไก่มาไว้ทางนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ รื้อ แต่ก่อนนี่เป็นเต็นท์นะคะ ทุกคน ที่บุ๋มได้ทำไว้ นี่ค่ะ ก็เป็นเต็นท์นี่ก็รื้อออก รื้อของออกแล้วก็กองไว้ตรงนี้ก่อน เพราะว่าบุ๋มจะเก็บไปถิ่มมั่งส่วนหนึ่ง ส่วนรั้วนี่ก็จะเอาไปใส่ตรงนู้นค่ะ ก็จะเอาไปใส่ตรงทางเดินนะคะ ที่รั้วอย่างนี้ ให้มันเป็นลักษณะนี้ค่ะ ให้เป็นลักษณะอุโมงค์ อันนี้บุ๋มก็จะเอาต้นไม้มาปลูกข้างนอกนะคะ เอาฟักทองมาปลูก นี่ค่ะ ก็สิปลูกฟักทองเลยเขาเลื่อย เลื่อยขึ้นไปข้างบนจั่งซี้จ้ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือได้มาทำ มาเฮ็ดอันนั้นคอกไก่ไว้ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือเศษอาหารในบ้านนะคะทุกคน อันนี้บุ๋มก็ได้เอาอันนั้นขี้ม้ามากองไว้สองถังประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ บุ๋มก็เพิ่งย้ายไก่มามื้อนี้เองค่ะ นี่ค่ะ เพิ่งทำเมื่อเช้า แต่ว่าเนี่ยค่ะ ก็ยังเก็บไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะคะ นี่จ้ะ คนพวกเศษผักเศษอาหารจั่งซี้บุ๋มก็จะเอามาโยนให้ไก่เด้อค่ะ นี่ค่ะ เศษผักเศษอาหารที่กินในบ้าน นี่ค่ะ บุ๋มก็ได้แบบเฮ็ดแบบง่ายๆเด้อค่ะ อันข้างบนนี้บุ๋มก็ได้ทำหลังคาให้เขาด้วยนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ อันนี้ค่ะ เป็นพลาสติกนั่นแหละ พลาสติกแล้วก็มาตัดเป็น แล้วก็เอาอันนั้นเชือกมัดข้างๆเนี่ยค่ะ ทำไปอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือคอกไก่ของเรา นี่ค่ะ เวลาตัดยงตัดหญ้าบุ๋มก็เอามาโยนให้เขานะคะ นี่ค่ะ ก็ได้เฮ็ดฮั้วไว้สูงๆ ทางนู้น ก็คือย่านแบบย่านเขาบินออก แต่ว่าเขาบ่บินหรอกค่ะ เพราะว่าเป็นไก่ที่ตัดปีกนะคะทุกคน นี่ค่ะ เขา อันนี้บุ๋มก็จะให้ไก่อยู่นะคะ นี่จ้ะ อาจจะ มีปลูกต้นไม้เสริมมั่งให้เขาอันนั้น ให้เขาขึ้นบนหลังคาข้างนอกอย่างนี้จั่นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือคอกไก่นะคะทุกคน นี่จ้ะ นี่จ้า ไก่ของบุ๋ม อันไก่นี่ก็ออกไข่นะคะ วันหนึ่งสองใบ แล้วก็ที่สังเกตเบิ่งตั้งแต่วันพุธเด้อค่ะ มีวันพุธสองใบ แล้วก็วันพฤหัสหนึ่ง วันศุกร์สอง วันเสาร์หนึ่ง จั่งซี้จ้ะ วันอาทิตย์ วันนี้วันอาทิตย์ได้หนึ่ง เมื่อวันเสาร์ได้สอง นี่จะประมาณนี้ค่ะ คิดว่าตัวสีน้ำตาลก็คือ ตัวสีน้ำตาลนี่เขาเพิ่งออก ก็อาจจะออกแบบ 2 วันครั้งหนึ่ง อย่างนี้จั่นนะคะ คิดว่านะคะ นี่จ้ะ อันนี้ก็คือไก่ของเรา นี่ค่ะ บุ๋มก็กำลังเคลียร์ออกพลาสติกอันไหนที่มันผุมันผ่อนอะไรอย่างเงี้ย บุ๋มก็จะเอาไปทิ้งนะคะ นี่ค่ะทุกคน ก็สิดูแบบ แลดูแบบรกๆ เนี่ยเด้อค่ะ ก็คือนี่นะคะ นี่จ้ะ สวนรกๆ หลังบ้าน ยายข้างบ้านบอกว่า เธออยู่ดีๆ นะ เธอก็หาเรื่องเหนื่อยว่าซั่น เฮ็ดจั่งซั้น เฮ็ดจั่งซี้ แล้วก็มาเฮ็ดจั่งซั้น แล้วก็มาเฮ็ดจั่งซี้ ฉันเห็นแล้วฉันเมื่อยแทนว่าซั่น บุ๋มก็เลยว่า ก็ลองผิดลองถูกเนาะ ลองเฮ็ดไปเรื่อยๆ นี่แหละค่ะ เหมือนกับการต่อเติมบ้านข้างในนะคะ ยายบอกว่าบ้านก็ดีๆ อยู่ แค่เก็บทำความสะอาดก็อยู่ได้แล้ว มาเฮ็ดให้เมื่อย เฮ็ดให้เปลืองเงินเฮ็ดหยังว่าซั่น แต่ก็คือก็อย่างว่าแหละ เรายังต้องใช้ชีวิตอยู่ต่อไปนะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็เลี้ยงไก่จั่งซี้ เฮาก็บ่ต้องไปซื้อไข่ แล้วก็เศษผักเศษอาหารในสวนอิหยังจั่งซี้ เฮาก็บ่ต้องไปทิ้งให้มันเสียเงินนะคะ ก็มาให้ไก่กินนี่ค่ะ เฮาก็ได้เก็บไข่พร้อม ขอบคุณทุกการรับชมเด้อค่ะทุกคน สวัสดีจ้า